สวัสดีครับช่างหาเรื่องทำนะครับวันนี้นะครับก็จะพามา แก้ไขนะครับปั๊มปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งเราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวนี้ครับยี่ห้อฮิตาชินะครับเป็นปั๊มใหญ่ พอหลังจากตัวนี้นะครับมันแต่ก็ไม่เสียนะครับแต่ว่ามันยังใช้งานได้ไม่ค่อยดีมันจะรั่วหรือว่า เกิดปัญหาอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยถอดนะครับถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ครับก็ใช้งานไปใช้งานไปก็ ปัญหาก็คือ ปัญหาก็คือตัวไดอะแฟรมนะครับ มันก็จะ ทำงานตัดต่อบ่อยเราก็ทำการไป อัดลมใหม่นะครับอัดลมตัวนี้อัดลมเข้าไป แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งใช้ไป ได้ไม่นานครับก็เกิดอาการนะครับ ปั๊มไม่ทำงานครับมอเตอร์ไม่ทำงาน ก็จะมี เสียงคางนะครับเสียงคางน่าจะเป็นเกี่ยวกับ capacitor นะครับพอดีเราไม่มีอะไรนะฮะ พอดีว่ามี ปั๊มอีกหนึ่งตัวนะครับก็เลยเอามาเปลี่ยนใส่ ก็คือตัวนี้ครับเปลี่ยนใส่ไปแล้ว แต่ปัญหาที่พบครับก็ อาการก็คล้ายๆกับตัวนู้นเลยครับ ช่วงแรกก็มอเตอร์ก็จะทำงานนะ จะมีเสียงนะครับของมอเตอร์ทำงานแล้วก็ สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงตัดดังแป๊กนะ แล้วก็เงียบไปแล้วครับแล้วก็ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ลอง test ดูอีกทีนะครับ แล้วก็จะมารื้อดูนะว่าเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ลองเสียบดูนะ ช่วงนี้ทำงานอยู่ครับ เนี่ยทำงานอยู่นะ อาการของเขาก็ตัดไปเลยครับเดี๋ยวก็เปิดเปิดน้ำนะ เปิดเสร็จก็จะตัดไปเลยครับ แล้วเสียงมอเตอร์ก็จะค้างนะฮะ เสียงมอเตอร์ก็ค้าง อันนี้เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนครับว่าน่าจะเป็น capacitor นะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ยังหาอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวถอดก่อนครับมอเตอร์ค้างแล้ว คราวนี้เราก็มาถอดดูนะครับ ว่าจะเปลี่ยนคาปาเขานะครับดูเขาว่า เขาใช้ ขนาดเท่าไหร่ฮะ คาปานะ อันนี้ก็อ่าน nameplate ได้นะครับก็คือ แปด ไมโครฟาราดนะครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะ แต่ตัวนี้เราหาไม่ได้นะครับ พอดีว่าไป ร้านอะไรครับแต่ว่าเขายังไม่เปิดเราไปเช้าเกินครับ ก็ไม่ได้ อะไรมานะ เดี๋ยวเราลองหาวิธี ทีแรกว่าจะเอาตัว นู้นมาใส่นะครับแต่ว่ามันขั้วต่างกันครับมีสี่ขั้ว แต่ว่าเขาก็น่าจะเสียเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีการซ่อมต่อไปนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะแต่ว่าคาปาลักษณะตัวกลมๆอย่างนี้นะครับเราไม่มีนะครับ เราไม่มีนะครับ เราก็มาเจอตัวนี้นะ ก็เป็นปั๊มที่เราโมไว้นะครับ เป็นปั๊มที่เราโมไว้ ปั๊ม สำหรับ สำหรับดูดน้ำนะครับน้ำที่เก็บกักจากการบำบัดแล้วนะครับจาก จากส้วมนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วครับเพราะว่ามันไม่เต็มครับเพราะว่ามันซึมลงชั้นใต้ดินหมดไอ้ซึ่งซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปที่ทำก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับ ส้วมนะครับที่เรา ทำอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ต้องดูดนะครับก็ใช้นานจนลืมนะตอนนี้ นี่ก็มีอุปกรณ์ช่วยนะครับถ้าน้ำเต็มก็จะ โชว์ขึ้นมานะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่โชว์แล้วเพราะว่าเขาซึมลงชั้นใต้ดินแล้ว ซึ่งปั๊มตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้งานเลย ตัวนี้เราก็โมไว้นะ นะก็เป็นชุด ชุดสตาร์ทนะครับชุดสตาร์ทของปั๊มตัวนี้นะ ซึ่งมีชุด run กับชุดสตาร์ทนะครับ run ก็เป็นสิบห้า สิบห้าไมโครนะครับ สตาร์ทก็เป็นแปดไมโครนะครับไมโครฟารัด อันนี้เราก็เลย จะต้องเอาตัวนี้นะครับไปใช้แทนนะครับก็คือแปดไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันครับ ก็ขอเอาตัวนี้ไปใช้ก่อนนะครับเพราะว่าปั๊มต้องใช้ตลอดนะครับเพราะว่ามัน อยู่กับ ร้านเสริมสวยนะครับต้องใช้ตลอดนะถ้าไม่ใช้ก็ ลูกค้าก็จะไม่ได้สระผมนะครับ เดี๋ยวถ้าร้านเปิดนะครับหรือว่ามี เวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้ออะไรมาเปลี่ยนใส่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็คือแก้ไข ปัญหาชั่วคราวครับเพราะว่าเราต้องใช้ปั๊มนะใช้ปั๊มตลอดนะ ไม่ใช้ก็ไม่ได้ครับ เพราะการทำงานต้องต่อเนื่องนะ โอเคครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ ก็เสร็จนะครับก็ ลองเปลี่ยนดูนะครับเดี๋ยวก็ลองลองเทสไฟดูนะครับว่าว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับ ลองดูนะครับ นี่ปั๊มทำงานแล้วครับ นี่ตัดนะฮะ ตัดแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักครู่นี้นะครับตัดเสร็จนะเราเปิดใหม่นะครับเขาก็ไม่ทำงานเลยก็จะมีเสียงดังแป๊กนะ อันนี้คือ มันอัดเต็มที่แล้วครับแรงดันได้ถึงจุดสูงสุดน้ำก็จะตัดนะแรงดันได้แล้วเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำนะ นะครับ ไม่เหมือนสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเราเปิดใหม่นะครับมันก็จะไม่ทำงานครับ ก็จะมีเสียงเสียงตัดดังแป๊กนึงนะ นี่ก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับแปดไมโครฟารัดนะ แปดไมโครฟารัด ก็ได้จากการโมนะครับของมอเตอร์ตัวอื่นนะเราก็ถอดออกมาก่อนนะมาใช้ก่อน ซึ่งปัญหาตัว ตัวนู้นนะครับก็คงจะเป็นปัญหาเดียวกันนะก็คือ Capacitor นะครับน่าจะเกิดปัญหานะ เราต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แต่ไปวันนี้นะครับก็ ร้านอะไรยังไม่เปิดนะไปเช้าเกินนะ ก็เลยต้องกลับมาหาวิธีนะว่าจะเอาตัวไหนมาใส่ดี ก็เลยได้ได้ได้ตัวนี้นะ เป็นอะไร ก็โอเคครับใช้ใช้ได้ครับใช้งานได้ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น Pressure Switch นะครับ ปัญหาอันนี้ก็ปัญหาบ่อยๆที่ที่เราเจอกันนะครับถ้าเป็น Pressure Switch รุ่นนี้นะครับก็ ปัญหาคือการอาร์คนะครับอาร์คติดนะแล้วก็ แล้วก็ปั๊มจะไม่ตัดนะปั๊มจะไม่ตัดจะทำงานตลอดต่อเนื่องนะก็คือทำให้หน้า contact ตรงนี้นะครับมัน มันติดครับมันอาร์คติดแล้วก็สกปรกเราต้องเอากระดาษทรายมาขัดนะ กระดาษทรายมาขัด ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวประกอบกลับก่อนครับ สำหรับการอัดลมไดอะแฟรมนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นของตัวนี้นะเราเรา ตัวนี้ไม่ได้อัดลมเราไม่ได้เอาเครื่องอัดลมมานะ ก็ตัวนี้ก็จะอัดลมแล้วนะอัดลมแล้ว เนี่ย ก็จะมีลมออก ส่วนตัวนี้นะครับไม่ได้อัดลมนะครับก็สังเกตดูเราเนี่ยทิ่มไปก็จะ มิดดั้มของสกรูนะครับ มิดดั้มเลยก็เวลาเราอัดลมนะครับสังเกตนะมันก็จะ เลื่อนตัวขึ้นมาอย่างนี้นะเลื่อนตัวออกอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่อัดลมนะครับอย่างนี้นะครับการตัดต่อก็จะตัดต่อบ่อยนะ ตัดต่อบ่อย ซึ่งมันไม่มีแรงอัดของไดอะแฟรมด้านในนะไม่มีแรงอัด เราต้องอัดลมใหม่ครับ แต่บางครั้งนะครับเวลาเราอัดลมครั้งแรกที่ที่เจอนะเจอปัญหาครับ เราอัดลมอัดลมยังไงก็ไม่เข้านะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกมานะ ถอดออกมา เพราะว่า ไดอะแฟรมด้านในมันชนอยู่นะครับมันอัดอยู่ เดี๋ยวเราเราต้องถอดออกมาแล้วแล้วก็เอาอะไรดันก่อนนะ ดันดันค่อยๆนะครับ เขาจะ ชนชนรูนี้แล้วครับมันก็จะอัดอัดอยู่ พอเราเราอัดลมไปนะครับอัดลมไปมันก็จะไม่เข้านะ ก็ต้องใช้อะไรดันไปก่อนนะแล้วก็ค่อยอัดลมครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการอัดลม ไดอะแฟรมนะครับ จริงๆต้องทำคลิปแยกนะครับอันนี้เราขี้เกียจทำก็เลยต้องทำทีเดียวไปแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็โอเคนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับในการซ่อมนะครับซ่อมสร้างหรือว่า ประดิษฐ์อะไรต่างๆนะครับทำอะไรต่างๆเราก็จะมีคลิปให้ท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลักการง่ายๆครับสำหรับการเปลี่ยนคาปานะครับเพื่อให้ปั๊มทำงานนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ